สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้เป็นคิวคู่ระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านนะครับไบรตันนะครับ นักเตะที่คาดการณ์กันว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับนั่นก็คือสตีเวนส์อาเซตานะครับแล้วก็แดนนี่เวลเบกสองคนนี้บาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงเล่นได้ส่วนอีกคนหนึ่งต้องลุ้นนะครับนั่นก็คืออดัมเวสเตอร์นะครับ เรามาดูทีม news กันหน่อยนะครับทีม news นะฮะที่แอดมินกล่าวไปนะครับ3คนนะฮะที่ต้องลุ้นนะ มี3คนนะครับอดัมเวสเตอร์เนี่ยเราทดสอบความฟิตนะครับแดนนี่เวลเบกแล้วก็สตีเวนส์อาเซตาไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ ส่วนตำแหน่งแดนกลางนะครับนั่นก็คืออิฟบิซูมาซึ่งนัดที่แล้วนะฮะโดน drop เป็นตัวสำรองคืองงเลยนะฮะสงสัยจะเอามาจัดหนักใส่ซิตี้นะครับแต่ว่านัดที่แล้วเนี่ยลงเล่นมาเป็นตัวสำรองนะครับได้ลงเล่นแต่ว่านัดนี้พร้อมที่จะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงนะครับ ส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับนั่นก็คือทาริกส์แลมเตนะฮะ คนนี้มีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะที่แล้วนะครับก็มีโอกาสแย่งตำแหน่งกับ จูเอลเวลส์มานนะครับ สองคนนี้นะนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของซิตี้กันบ้างสภาพความพร้อมล่าสุดนะครับ ก็มีนักเตะที่บาดเจ็บก็คือฟารานตอเรสและก็เบนจามินเมนดี้นะครับฟารานตอเรสนี่เจ็บนะครับส่วนเมนดี้เนี่ย กำลังน่าจะ โดนหมายสารเหมือนกำลังเคลียร์เรื่องการ จำคุกนะเพราะไปทำไม่ดีมานะครับ เรามาดูทีม news กันหน่อยนะครับทีม news ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ คือล่าสุดเนี่ยไปถล่มเอาชนะคลับบรูกมาถึง 5-1 นะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ นักเตะ ที่คาดการณ์กันว่าจะกลับมานะฮะนั่นก็คืออินคายกูโดกันกาเบรียลเซซุสนะครับ ซึ่ง2คนนี้เนี่ยเป็นตัวสำรองในนัดที่แล้วที่ถล่มคลับบรูกมานะครับมีสิทธิ์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในสัปดาห์นี้นะครับแต่ต้องซื้อใจเป๊ปกูเดล่าในตำแหน่งแนวรุกและก็กองกลางนะครับส่วนฟิลโฟเดนนั้นนะครับ <coughs> ก็อาจจะได้ลงเล่นต่อเนื่องเลยนะฮะแทนที่ในตำแหน่งของฟอรันตอเรสในแนวรุกแดนหน้านะครับ นี่คือออปชั่นเสริมส่วนอีกคนหนึ่งก็คือรอยฮิมสเตอร์ลิงมีโอกาสสอดแทรกนะครับ ใน แนวรุกนะครับแต่ก็คงจะต้องหลีกทางกับแจ็คกิลลิตนะครับเพราะว่าตอนนี้แจ็คกิลลิตเป็นตัวจริงนะฮะ ส่วนทางด้านแนวรับนะครับก็จะกลับมาใช้ รูเบนดิอาสนะครับแล้วก็เลมลิกลาปอกนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะเป็นจอห์นสโตนนาธานอาเก้นะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์ชินเจนสโกนะครับก็จะเป็นตัวสำรองนะฮะกลับไปเป็นตัวสำรองนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมล่าสุดของ ไบรตันแล้วก็ซิตี้นะฮะเรามาดูแค่การ 11 ตัวจริงทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับโดยไบรตันนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วน ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น ซานเชสนะฮะ เป็นโรเบิร์ตซานเชสกองหลัง3คนนะครับก็จะเป็น แดนเบิร์นนะฮะลูอิสดังนะฮะแล้วก็ เชนสตัฟฟี่นะฮะ3แผงหลังขยับมาที่ในตำแหน่งกองกลางนะครับฟูลแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นมาสดูรูเรลล่านะครับ ขยับเข้ามาตรงกลางก็เป็นอดัมลาลาน่านะครับแล้วก็มีอิบบิซูมาได้เป็นตัวจริงนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นปาสกานกอสนะครับแล้วก็ขวาสุด นั่นก็จะเป็นโจเอลเวลแมนนะครับ ส่วนแผงหน้านะครับก็จะใช้ เลนโดทรอสซานะครับจับคู่กับ ทางฝั่งนิวโมเปนะครับ นี่คือ ของไบตันนะครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูครับเป็นเอริชอนโมโรเรสกองหลัง4คนเป็นเจ้าคานเซโลนะครับทางด้านขวาเซนเตอร์เป็นดูแมนดิอาร์จับคู่กับอเลมลิกลาปอกนะครับส่วนซ้ายสุดเป็น เชนเชนสโกนะครับ ชินเชนสโกนะฮะส่วนแผงกองกลางนะครับก็จะเป็น เควินเดบอยนะครับยืนถ่างไปทางด้านขวานะครับตรงกลางเป็นโรดี้นะฮะแล้วก็ ซ้ายเป็นแบร์นาร์โดซิวาที่กำลังโชว์ฟอร์มดีนะครับส่วน3-3 แนวรุกนะครับก็จะใช้กาเบรียลเซซุสทางด้านขวานะครับฟิลเฟอร์เดนตรงกลางแล้วก็แจ็คกิลิตทางด้านซ้ายนะครับฉะนั้นราฮิมสเตอร์ลิงต้องตกเป็นตัวสำรองนะครับ เรามาดูทางฝั่งสื่อให้ใครชนะนะครับแน่นอนนะครับให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับ 2-1 นะครับแบบฉิวเฉียดนะครับเขาบอกว่าไบรตันในการนี้โชว์ฟอร์มดีนะครับโดยไม่แพ้ใครมา 6 นัดละและเก็บ clean sheet ได้ถึง 4 เกมนะครับโดยล่าสุดนั้นเขาก็เสมอในวันเสาร์นะครับเรียกได้ว่า เก็บแต้มมาได้ 1 แต้มนะครับส่วนซิตี้นะฮะความสดแน่นอนเป็นรองเนื่องจากไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับโดยเอาชนะคลับบรูกไป 5-1 นะครับ โดยเป๊ปกูเรล่าก็ยังไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดต่อกันแล้วนะฮะหลังจากที่แพ้กับท็อตแนมสเปอร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่แพ้เลย 7 เกมโดยเก็บ clean sheet ได้ถึง 6 นัดนะครับ โดยก็บอกว่าไบรตันฤดูกาลนี้มาดีจริงๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมนะฮะ โดยสื่อมาว่าอาจจะสู้ได้นะครับแต่สู้ความเก๋าของซิตี้ไม่ได้โดยเขาไม่ได้ให้ขาดนะครับให้ชนะแค่ 1-2 เท่านั้นเองนะฮะสำหรับซิตี้นะครับอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตัวแอดมินก็เห็นคล้ายๆกันเนื่องจากว่าการเตรียมความพร้อมของโค้ชนั้นไป drop อิฟบิซูมาเป็นตัวสำรองในนัดที่แล้วเนี่ยกะเอามาใส่ในแดนกลางนะครับแล้วก็ได้พักมากกว่าซิตี้นะฮะที่ไปบดกับคลับบรูกแล้วก็ชนะมาก็จริงนะครับ 5-1 นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับแต่สื่อก็ยังมองว่า ไบรตันนั้น น่าจะสู้ได้นะครับเพราะ ซิตี้เคยบุกมาแพ้กับไบรตันมาแล้วนะฮะ ก็ ลองมาดูกันนะฮะเพื่อนๆว่ายังไงก็เชิญร่วมสนุกการทายคอมเมนต์ทายผลสกอร์ข้างล่างคลิปเช่นเคยนะครับ